การเปิดเรื่องกับการเปิดฉากนั้นไม่เหมือนกันนะคะ การเปิดเรื่องคือการเริ่มต้นเรื่อง เริ่มต้นนิยายของเราทั้งเรื่อง ในขณะที่การเปิดฉากอ่ะหมายถึงการเริ่มต้นของฉากเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง เท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เปิดเรื่องนั้นสำคัญมาก เพราะว่าจะทำให้คนน่ะรู้สึกอยากจะอ่านเรื่องนั้นต่อไปหรือไม่ ในขณะที่การเปิดฉากนะ ไม่ได้สำคัญเท่ากับการเปิดเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าฉากมันมีวัตถุประสงค์ของมัน แล้วก็การปิดฉากนะคะที่น่าประทับใจต่างหากนะคะ ที่สำคัญกว่าการเปิดฉากซะอีกค่ะ สรุปแล้วเปิดเรื่องสำคัญมาก เปิดฉากไม่เท่าไหร่ค่ะ คุณว่าเปิดฉากกับปิดฉากอะ อะไรสำคัญกว่ากัน คุณรู้ไหมว่าเปิดฉากอะนะไม่สำคัญเท่ากับการปิดฉาก เพราะว่าการปิดฉากอะค่ะ มันจะช่วยส่งต่อ เมื่อทุกครั้งที่คุณปิดฉากนะ คุณต้องคิดนะว่าคุณจะส่งอะไรอะต่อไปยังฉากถัดไป เพราะว่าแต่ละฉากมันต้องเรียงร้อยกันเป็นเรื่องเดียวไง คุณปิดฉากเนี้ยเพื่ออะไร คุณปิดฉากนี้เพื่อตั้งคำถาม คุณปิดฉากนี้เพื่อสร้างคอนฟ lict คุณปิดฉากเนี้ยเพื่อที่จะสร้างปมสร้างเงื่อนปมหรือความสงสัย ทิ้งเบาะแสอย่างเงี้ย อันนี้คุณต้องคิดว่าคุณปิดฉากเนี้ย คุณต้องการอะไร คุณจะส่งต่อให้ฉากถัดถัดไปอ่ะเข้ามารองรับได้ยังไงค่ะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะทุกคน อย่าลืมไปรับของขวัญนะคะที่หน้าเพจนะ เพจหนังสือเสียงถูกลิขสิทธิ์ Audiobook by kruwan ไปเจอกันที่หน้าเพจเลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองต้อนรับปีใหม่นะคะ Merry Christmas and Happy New Year อีกครั้งค่ะ สวัสดีปีใหม่ บ๊ายบายค่ะ